สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวเขมิกา ทวีการ รหัสนิสิต 68090111 ค่ะ คณะโลจิสติกส์แขนงสมาร์ทฟาร์มมิ่ง บุคคลต้นแบบสร้างแรงบันดาลใจ สำหรับหนูนะคะ คือพี่แป้งซีบิงค่ะ และใครคือพี่แป้งซีบิงนะคะ ชื่อจริงของเขาเนี่ยชื่อนายรัฐธนวัยโกเศศค่ะ ชื่อเล่นชื่อแป้ง ฉายาของเขานะคะ เจ้าหญิงแห่งการเกมค่ะ เป็นยูทูบเบอร์หรือสตรีมเมอร์เกมชื่อดังของไทย เป็นผู้ผลิตคอนเทนต์บนแพลตฟอร์ม YouTube ชื่อช่องนะคะ ช่อง C Bing C ค่ะ เบื้องหลังชีวิตและการศึกษาของเขานะคะ เกิดเมื่อวันที่ 17 กันยายน พศ 2534 ค่ะ จบปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะ เส้นทางสู่ความดังของเขานะคะ เริ่มจากเข้าวงการแคสเกมตั้งแต่พศ 2557 ค่ะ โดยเริ่มจากการเล่นเกมที่ชอบค่ะ และแคสลงบน YouTube ด้วยอุปกรณ์พื้นฐานค่ะ จากนั้นช่องของเธอเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็วจนมีผู้ติดตามหลากหลายล้านคนค่ะ มากกว่า 18 ล้าน subscribe ค่ะ และขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในยูทูบเบอร์อันดับหนึ่งอันดับต้นของไทยค่ะ ผลงานและความสามารถของเธอนะคะ นอกจากการแคสเกมแล้วเนี่ย พี่แป้งนะคะ ยังมีผลงานอื่นๆด้วยเช่น พากย์เสียงการ์ตูนและตัวละครต่างๆค่ะ ในหลายเรื่องชื่อดังค่ะ ผลิตคอนเทนต์หลากหลาย เช่น รีวิวของกิน ไลฟ์สไตล์ และคอนเทนต์สำหรับทุกเพศทุกวัยค่ะ ความสำเร็จและอิทธิพลของเธอนะคะ เป็นยูทูบเบอร์และครีเอเตอร์เกมที่มีคนติดตามสูงสุดในไทยค่ะ ได้รับการยอมรับทั้งจากแฟนๆ และวงการเกมค่ะ จากนั้นเธอได้จัดงานแฟนมีตติ้งใหญ่ครั้งแรกค่ะ และมีฐานแฟนคลับอย่างหนาแน่นเลยค่ะ สิ่งที่ทำให้เธอโดดเด่นนะคะ ความเป็นกันเอง และสร้างคอนเทนต์ที่เข้าถึงง่ายค่ะ ทำให้คนในรุ่นใหม่หลายคนรู้จักและสนใจวงการเกมมากขึ้น เป็นตัวแทนของครีเอเตอร์เกมไทยค่ะ ในระดับที่ได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางค่ะ ขอบคุณค่ะ